เราจะพาท่านมาชม ท่าเรือ ท่าเทียบเรือ ที่จะเดินทาง ไปเกาะสอง อยู่เรือเทศบาลตำบลปากน้ำ เดี๋ยวจะพาท่านเข้าไปชมข้างใน ไปกันเลยครับ นี่ตอนนี้ การปิดอยู่น่าจะไม่ได้ ไปเดินทางยากหน่อย ไปเลยครับดูข้างในกัน นะผ่านช่องเรียกทุกท่าน เดินทางข้ามประเทศ ท่าเรือเขาจอดอยู่นี่ ท่าเรือ ที่ข้ามไปเกาะสอง ก็จะขึ้นแถวนี้ ท่านี้ เรือต่อเรือ ทำ เนี่ยระนอง กาดไม่ตกไม่ให้กาดตกคือต้องใส่ ลมแรงมาก เราก็จะเอาเสียงในฟิล์มออก จะพากเข้าไปเป็นช่วงๆก็ เพราะว่าถ้าฟังเสียงในฟิล์ม <laughs> แล้วมันจะเสียงลมเข้าอู้เลย คลองนี้เป็นคลองระนอง เป็นแม่น้ำระนอง เเห็นไหมมีชาวบ้านเขาจะมาขนของกัน เอาเลยเรือหางมาขน นี่เป็นท่าเรือจ้างที่จะข้ามไปฝั่งเกาะสอง เป็นเรือหางยาว แต่ตอนนี้จะไม่มีวิ่งละ เพราะว่าเกาะยังไม่เปิดอ่ะ ประเทศยังปิดอยู่เลยโควิด เรือประมงจอดกันหลายลำเต็มคลองไปหมดเลย เพราะว่ามันออกไม่ได้ตอนนี้น้ำมันแพง เกาะโลกนี้ยังเป็นของไทยอยู่ เป็นฝั่งอันนู้นฝั่งปากน้ำหมู่บ้านนู้นก็เป็นหมู่บ้านฝั่งตำบลปากน้ำ ฝั่งนู้น ท่าเรือประมงท่าเรือ ตรงนี้ก็เป็นที่ทำการของเจ้าหน้าที่ที่จะทำเอกสารต่างๆ สวัสดีเลยครับที่รับชม ก็จบขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ